ครับ ก็ตอนนี้ก็ได้รับของนะฮะ จากพี่เจมส์เออสกิททีวีนะ คีย์บอร์ด โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวของ <laughs> คุณน้องอีช่วยถือกล้องหน่อยฮะ
อะไรอะ
ผมจะได้แกะสะดวก โอเค
โดย
นี่ฮะ เราจะมารีวิวนะฮะ คีย์บอร์ดจากพี่เจมส์อื้อหือ ผมรอมานานแล้วตัวเนี้ย คือแบบสุดยอด นะ นะทำไมมันแกะยากอย่างเงี้ย อ๋อ ทำไมมัน โอ้ พระเจ้า อ่าแกะแล้วท่านแรกนะฮะ แกะออกมานะฮะ แกะมาก็ อ่า เอาไป นะเอาไปวางไว้ นี่คีย์บอร์ดใหม่เรา เราได้คีย์บอร์ดใหม่มาแล้วฮะ โอ้โห ดูดิเนี่ย ปุ่มกดสีดำ <laughs> น่าเล่นมาก <laughs> มันใช่ไหมพี่โอ้โห มาซูมดูใกล้ๆนี่คีย์บอร์ด
นะ นี่
ไอ้ปุ่มเดี๋ยวนี้ก็มันนุ่มดีเนาะ กดแล้วมีเสียงแป๊ะแป๊ะแป๊ะด้วยเนี่ย โอ้โห เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย นี่มันที่รองการเอ่อ สงสัยต้องเก็บกล่องที่ระลึกแล้ว โอ้โห ป๊าบ อือหือ ในกล่องมีอะไรอีกไหม ในกล่องหมดแล้วนะ โอเค อันนี้ก็แผ่นรอง อันนี้ก็แผ่นรอง เราได้คีย์บอร์ดมาสองอันแล้วนะฮะ มีอันบนกับอันล่างนะ มันจะเป็นอันถุย นี่ ก็ไม่ต้องหวังได้อะไรจากคู่มือนะฮะ แม่งจีนเตี้ยอยู่ เรา โยนทิ้งข้ามมาเลยครับ โอเคฮะ ฮะ นี่ก็เป็นคีย์บอร์ดที่ส่งตรงมาจากพี่เจมส์นะฮะ ก็ สีสันสดใสหลายเฉดสีแน่ โอเคนะ ปุ่มก็ ก็ เป็นสีอะสีฟ้าน้ำเงิน ม่วงนะแอบชอบสีม่วงเป็นผู้ชายสีม่วง ถุย อ่าสี อันนี้สีแล้ว ฟ้าอ่อน สีเหลือง สีขาวเหรอ
ผมชอบสีเนี้ย
ถ่ายถ่าย อันนี้มันเป็นสีฟ้าอ่อนนะฮะ จริงๆนะ แต่ตอนถ่ายวันนี้มันจะเป็นสีขาวนะ
สีนี้สวยนะครับ
อันนี้ก็สวยนะจริงๆ
กดกดดีครับ
<laughs> มัน มันนั่งรีวิว เอาสีหาย เอาสีแดง สี สีหาย <laughs> เดี๋ยวจะพวนนะ โอเคฮะ
กูเล่นสีเนี้ย
โอเค
เอามึงแย่งสีกูทำไมอ่ะ
เดี๋ยวดิ ผมจะรีวิวให้เขาดูนะ โอเค คุณนกหวีดเขาเปิดไฟแล้วนะฮะ
เหี้ยกูจะเล่นสีนี้
นะ ก็ค่อนข้างที่จะแจ่มนะฮะ โอเคฮะ ก็จะอธิบายกันดูคร่าวๆอีกทีนึงนะ โอ้ หัวต่อนี่ก็จะเป็นแบบ เอ่อ ยู เอส บี นะ ก็จะมีหุ้ม หุ้ม ที่หุ้มสาย <laughs> ได้มาสดๆกูยังไม่ทันแกะที่หุ้มออกเลย โอ้โห โอเคครับ ก็วันนี้ผมก็มารีวิวให้ดูแค่นี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ อาจจะสั่งพี่เจมส์แกอีกก็ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะ จุดๆนี้ก็ลองเข้าไปถามพี่แกดูนะครับ สำหรับผมก็ขอบายจากการรีวิวแค่นี้ครับ บ๊ายบาย
Okay. Okay.
เย้กูได้อันใหม่แล้ว
Yeah.